สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ นะครับ แต่บริเวณจุดนี้นะครับยังไม่มีคนเข้ามานั่งนะครับ เขาจะเดินไปในจุดอื่นๆกันนะครับ ส่วนใหญ่ ผมก็เลยถือโอกาสนะครับเข้ามาบริเวณตรงนี้ มารีวิวนะครับ สระน้ำนะครับ สวยงาม เป็นสระที่ตกแต่งขึ้นมานะครับ การ ปูพื้นนะครับปูพื้น ก็จะเริ่มจากมุมทางนู้นนะครับ มุมทางนู้นจะเป็นทางเขานะครับ ทางเดินเข้ามา เดินเข้ามาก็จะทำแยกนะครับ เป็นรูปหัวใจ ก็มีที่พักผ่อนนะครับ มีศาลา หลังเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับการนั่งพักผ่อน พักผ่อนตามอัธยาศัย ตรงนู้นก็จะมีชิงช้านะครับ ชิงช้า นะครับให้นั่ง พอนี้ถ้ามีลูกมีหลานมีเด็กๆมาก็มา นั่ง ชิงช้าได้นะครับ ตรงนู้นก็เป็นศาลาอีกหลังเล็กๆนะครับ จะเรียกศาลาหรือว่าเรียกแบบไหนนะครับ <laughs> เรียกเป็น อะไรนะคล้ายๆกับรีสอร์ทเนาะ ผมก็เรียกไม่ถูกกับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับถ้าจะเรียกไม่ถูก ตรงนี้ก็มีชิงช้าเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ ส่วนตรงฝั่งทางโน้นเขาทำเป็น กองหินนะครับกองหินขึ้นเป็นเหมือนภูเขานะครับ เหมือนภูเขาแบบย้อนยุค สังเกตนะครับ จะมีไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์อะไรพวกนี้นะครับ อยู่สูงสุดเลย เพื่อเป็นบรรยากาศ สถานที่สวยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบัวแดง ครับ ปลูกบัวแดงมันก็ดีครับได้ประโยชน์ครับต้นของมันก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้ครับบัวแดง ก็จะเป็นพวก ก้านของมันนะครับ หรือว่าเป็นดอกนะครับ เป็นดอกก้านดอกนะครับ ก้านดอกก็สามารถนำไปต้มยำตำแกงได้ มีเยอะนะครับ แต่ว่าช่วงมันเช้านะครับยังไม่ค่อยบาน ปกติเขาโบราณจะว่าไว้นะบัวแดงบานเช้าบัวขาวบานเย็น บัวขาวพวกบัวหลวงนะครับ บัวแดงก็คือบัวนี่มันไม่ก่อให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรล่ะขยะปฏิกูลอะไรนะครับ บัวพวกนี้ ไม่เหมือนพวกบัวหลวงนะครับบัวหลวง ก้านของมันก้านใบของมันจะเป็นหนามนะครับ เวลาเราจะเดินจะทำลายมันก็ทำลายยากครับ ก้านใบของมันจะมีแต่หนาม ถ้าเป็นบัวพวกนี้ได้นะครับ เราสามารถ เดินเรียกเดินซูนนะครับ เดินซูน ซูนเป็นภาษาโคราชนะครับ ภาษาโคราชภาษาไทยวันละคำบานชันนี่แหละ นะครับ เรียกว่าซูน โดยมันไม่มีหนามนะครับไม่มีหนามมีอะไรมาปักมานั่นมาปั๊มเรา มันก็ดีนะครับ เราจะพาเดินชมไปตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเนาะ สะพานก็ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่อาจจะเป็นพวกไม้ไผ่เลี้ยง ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับคือไม้ไผ่ลำเล็กๆนะครับเพราะว่า มีความแข็งแรงทนทาน ถึงมันจะอยู่ตากฟ้าตากฝนได้มันก็ใช้ได้หลายหลายปีนะครับอยู่ได้นาน ตรงนี้ก็มีอาหารปลาด้วยนะครับ มีอาหารปลาไว้ให้ ใครจะให้อาหารปลาก็สามารถหยอดได้ครับหยอดได้ในตู้เขาก็จะมีตู้ หยอดเงินเขาใส่กุญแจล็อกไว้เรียบร้อยแล้วแหละเพื่อป้องกันการ เอาทรัพย์สินนะครับ สวยงามนะครับก็ปั้นเป็นรูปนกกระเรียน ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะครับ มีที่นั่งพักผ่อน มีอาหารการกินก็สามารถนำมากินได้นะครับแต่ว่า ทำให้มันสกปรกเกิดความสกปรก ฝนยังตกอยู่นะครับฝนตกแรงอยู่ เราพามาชมภูเขาสามลูกนี่นะครับสวย มันจะมี นั่นให้เห็นนะครับ มีไดโนเสาร์เล็กๆให้เห็น เสร็จแล้วนี่ อ๋อเสร็จแล้วไปไง
ฝากของก็ฝาก
ไปไม่ได้ล็อกไม่ได้รถ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
คือรถน่ะไม่ได้ล็อกดอก
นั่งนี่
ไป
มาผม
ฝนตกจะเปลี่ยนสถานที่ก่อน ให้กันไปหาจอดรถที่ใหม่ เขาก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้ว มีฝั่งทางนู้นเลยฝั่งนู้นศาลา แบบมีศาลานั่ง สวยงาม เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามนะครับตรงนี้ ไปฝั่งทางในฝั่งทางนู้นสามารถเดินชม ดอกไม้ที่สวยนะครับมากมายหลายอย่าง คนก็จะเริ่มมาครับสังเกตฝั่งทางนู้นขับรถเรือเต็ม ฝั่งทางนู้นฝั่งทางนี้ ฝั่งไปทางนู้นด้วย เยอะแยะ